สวัสดีครับ ขณะนี้สวนต้นไม้น้องโพนี่และบ้านสวนสอนสมนึกนะครับ อยู่ที่มงคลพันไม้ นะครับ รอบที่สอง ในรอบเดือน นะครับ พบกับมงคลพันไม้หลากหลายอีกครั้งหนึ่ง เชิญท่านผู้ชม นะครับ แฟนๆ FC สัมผัส ไม้ดอกไม้ประดับได้ ตามความสมัครใจท่านผู้ชมวันนี้ บรรยากาศเขียวๆสดใส โอ้โหอันนี้สวยจริงๆครับ สวย อีพี่ด่างอีพี่ด่างครับท่านผู้ชมอีพี่ด่างสวยจริงๆต้นนี้ อีพี่ด่างอีพี่ด่างโอ้โหสุดยอดเลย แล้วก็มีไม้มงคลนะครับโดยเฉพาะกล้วยด่างก็เยอะ กล้วยด่างก็เยอะนะครับท่านผู้ชมไม้ด่างเล็กๆก็มีเยอะ โอ้โห เขียวชอุ่ม มันสเตล่า อันนี้เล็ดคองโกเล็ดคองโก ท่านผู้ชม สวยๆ มอนสเตล่าด่าง นะครับ บรรยากาศโดยทั่วไป โอ้ นี่แหละครับท่านผู้ชม ก้ามกุ้งด่างโอ้ยตัวนี้ ก้ามกุ้งด่าง ไม้มงคลไม้มงคลต่างๆท่านผู้ชมสวนมงคลพันไม้ หลากหลาย อันนี้เป็นกวัก ด่าง กวักด่างเหลืองกวักด่างเหลือง ไปชมไปชมกัน โอ้โหตัวนี้ อันนี้ของนอก <laughs> อยู่กับต้นไม้ขึ้นสบายนะครับท่านผู้ชม โอ้โห อันนี้ พลูด่างพลูด่างนี่ก็สวยครับพลูด่างโอ้โหสุดยอดเลย นี่คือพลูด่างพินเซต พลูด่างพินเซต พลูด่างพลูด่างพลูด่างสวยๆท่านผู้ชม ครับ สวนมงคลพันไม้ถนน หน้า สถาบันราชภัฏ สกลนคร นะครับหรือมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ถนนสี่แยกธาตุนาเวงนะครับจะไปอุดรธานี นี่คือพิกัดนะครับท่านผู้ชม ชมได้ชมได้ หลากหลาย โอ้โหตัวนี้ ขึ้นเสาเลย ขึ้นเสาขึ้นเสา โอ้โหของด่างผู้ด่าง โอ้โห สวยๆท่านผู้ชม ไม้สวยๆ ขอดูจังด่างโอ้โห จังด่างต้นนี้ จังด่างหรือจังด่างหรือจังด่าง <laughs> จังด่างจังด่าง นะครับ ของด่างๆสวยๆ นะครับ นี่ก็จังด่างท่านผู้ชม นี่สวยๆ โอ้แต่จังด่างนี่สวยจริงๆครับท่านผู้ชมจังด่าง นี่คือบรรยากาศของสวน นะครับมงคลพันไม้ ให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน ในบรรยากาศอย่างนี้ นะครับ แฟนๆ FC ท่านไหนสนใจ นะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และเชิญแวะชม เยี่ยมชมนะครับไม้ดอกไม้ประดับมงคลพันไม้ได้ นะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณมากครับ